เรื่องของสกทาคามีนะที่เป็นเรื่องที่เราจะแจกวันนี้นะขอแถมไปเลยเนาะต่อเนื่องดีค่ะ,นะะว่าบริษัทอยู่กันพร้อมแล้วนะนะเราเห็นว่าปีนี้ก็สีสันเหมือนเดิมสีสันเขียวเหลืองแดงขาวเนี่ยมาจากที่ผู้เจ้าทรงบัญญัติว่าเทวดาชั้นกรรมพกเนี่ยเขาจะมีผิวพันธ์เขียว อาพอร์เขียวเครื่องประดับเขียวผิวพันธ์แดงอาพอร์แดงอาพอรคือเสื้อผ้าเครื่องประดับแดงนะแล้วก็ผิวผพันธ์เหลืองอาพรเหลืองเครื่องประดับเหลืองแล้วก็ผิว,ผวพันธ์ขาวอาพรขาวเครื่องประดับขาวนะอ่านั่นนี่คือสีสีของเทวดาชั้นกรมภพนะอ่ะานั้นเทวดากรรมภพจะมีสีสีอย่างนี้เราก็ ใส่สีตามที่ผู้เจ้าทรงบัญ,ญัติแล้วผู้เจ้าบอกให้พิกุดูว่าถ้าเธออยากรู้ว่าเทวดาชั้นดาวดึงเนี่ยเขาแต่งกายกันประมาณไหนให้ดูเจ้าลิชวีที่กําลังเดินทางมาหาตถาคตเนี่ยนะก็จะมีกลุ่มของเจ้าลิชวีเนี่ยกำลังเดินทางมาแล้วก็พวกนี้ก็จะทาผิวพธุ์เขียวเหลืองแดงขาวเหมือนกับเทวดาชั้นดาวดึงเลยแล้วก็เครื่องประดับเขาก็แบบนั้นนะอ่านะ ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้พวกเราเห็นว่าเราพยายามทําตามพระสูตรที่พระเจ้าทรงตรัสทรงบัญญัติดนะันั้นเหตุปัจจัยต่างๆเนี่ยจะอิงพระสูตรหมดว่าพระเจ้าทรงตรัสอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเราก็จะทําตามทีน,ะทนี้สกทาคามีคือพวกไหนวันนี้เราแจกผังสกทาคามีปีที่แล้วแจกไปแล้วนะ แจกเป็นหนังสือแจกหนังสือะนะปีนี้จะแจกผังเพื่อให้เราได้เห็นเขาโครงแล้วก็นําไปเผยแผ่ได้ง่ายจะนําคีย์เวิร์ดของผู้เจ้าในแต่ละพระสูตรพระสูตรเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับสกทา,าคามีมาสกทา,าคามีเป็นอริบุคลลขั้นที่สองที่ละสังโยชน์ได้เท่ากับโสดาบันนั่นเองนะแต่ราคาโทสะโมหาเนี่ยเบาบางลงกิเลสของเขาที่เขากําลังจะละเนี่ย ก็คือส่วนของทิพพากาม,มากามอันเป็นทิพนะแล้วที่พระเจ้าบอกว่าเขาจะกลับมาสู่โลกนี้คราวเดียวอันนี้แหละคือ Question Mark ที่เราจะสงสัยว่าอันเนี้ยอยู่ที่ไหนคะอยู่ที่ไหนโลกนี้คือโลกไหนเราก็สืบค้นไปจนกระทั่งเจอว่าโลกที่สกทาคามีจะกลับมาเกิดก็คือเทวดากมามพภพเท่านั้น เทวดารูประพบอรูอพบไปไม่ได้เพราะติดเรื่องสังโยชน์ที่เขาเป็นกามโยคะกามกามโยคะยุตโตยังประกอบอยู่ด้วยกามนะดังนั้นเขาขึ้นไปรูประพบไม่ได้อรูอพบไม่ได้ติดด้วยสังโยชน์แล้วติดด้วยสมาธิถามว่าไปด้วยสมาธิในแบบปุถุชนได้ไหมเพราะปุถุชนก็ทําสมาธิขึ้นไปเป็นเทวดาชั้นรูปอรูปได้แต่ไปไม่ได้เพราะพระพุทธเจ้าบอกว่า สกทาคามีมีกำลังสมาธิแค่มัตตโสการีคือแปลว่าพอประมาณดังนั้นสกทาคามีตะกายขึ้นพบสูงไม่ได้คือรูปภพบกับรูปภพบแต่พบที่เขาพ้นแล้วคืออะไรคือนรกกับเนศิานเปลววิสัยเพราะเขามีคุณสมบัติเท่ากับโสดาบันเป็นผู้ที่พ้นแล้วจากอบายทุกติวินิบาตนรกก็เหลือมนุษย์กับเทวดากัมภปสองอันว่า มาวัดกันว่าเขาจะไปเกิดที่ไหนแต่ปรากฏว่าโสดาบันเนี่ยเป็นผู้ที่ยังอยู่ในกามและโสดาบันเก่งที่สุดคือเอกพีชีเอกพีชีเนี่ยเขาเกิดในมนุษย์คราวเดียวเมื่อเขาเกิดในมนุษย์คราวเดียวเนี่ยแล้วอินทรีย์ของอินทรีย์คือกำลังของสกทาคามีจะไปเท่ากับโสดาบันเอกพีชีไม่ได้ดังนั้นเขาต้องเลย ส่วนที่เลยจากมนุษย์แต่ไม่ถึงพรหมก็คือเทวดากรรมภบดังนั้นนี้คือพบเดียวมีตัวอย่างใช่ไหมวันลองโชว์หน่อยอขอโชว์นิดหนึ่งน,นี่คือผังสกทาคามีเราก็จะโยงบุคคลตกน้ำเจ็ดจำพวกมาซึ่งผู้เจ้าจะบอกตั้งแต่ว่าคนบางคนเนี่ย ตกน้ําคราวเดียวแล้วจมเลยพวกนี้ทําอกุศลอย่างเดียวเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็ไปอบายอย่างเดียวผุดขึ้นอันที่สองหุดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วจึงจมพวกนี้ทํากุศลได้นิดนึงแล้วตกต่ําลงไปต่อไม่มีกําลังรักษากุศลเอาไว้พวกที่สามทำกุศลแล้วนะคงไว้ได้แต่ไม่ก้าวหน้าแต่ไม่ตกต่ําทรงทรงอยู่ได้น่ะพวกนี้ก็เป็นบุคคลผู้ที่ตกน้ำแล้วลอยตัวอยู่ได้ อีกพวกหนึ่งเนี่ยลอยตัวแล้วเหลียวดูรอบๆแล้วเห็นฝั่งพวกนี้พระองค์บอกว่าเป็นโสดาบันเพราะเราเนี่ยจะไหว้เนี่ยไม่ใช่ว่ายออกจากฝั่งเราต้องไหว้เข้าหาฝั่งดังนั้นโสดาบันเนี่ยแค่เหลียวดูรอบๆแล้วเห็นฝั่งรู้ทิศทางแล้วนั่นคือเข้าเข้าสู่สัมมาทิฐิตกกระแสเนี่ยได้แค่นี้ยังลอยตัวอยู่และเห็นฝั่งจากนั้นพอสกกาทาคามีปุ๊บพวกนี้ไหว้ไหว้เข้าหาฝั่งละ เป็นบุคคลที่ว่ายน้ำนี่ตอนนี้เรากำลังสนใจตรงนี้พวกว่ายก็หาฝันะอืมตกคราวเดียวจมเลยผุดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วจึงจมผุดขึ้นแล้วลอยตัวอยู่ผุดขึ้นลอยตัวอยู่แล้วเหลียวดูรอบๆแล้วเห็นฝัง่นะบาลีใช้สามคำลอยตัวอยู่ได้เหลียวดูรอบๆและเห็นแจ้งเห็นแจ้งคือเห็นฝั่งนะพวกนี้สกาทาคามีคนว่ายน้ำไม่ใช่คนลอยตัวดังนั้น อินรีย์ของสกาธาคา,คามีนั้นเลยโสดาบันในเมื่อโสดาบันเนี่ยเป็นมนุษย์คราวเดียวเอพีชีเก่งที่สุดแต่สกาธาคามีต้องเก่งกว่าเอพีชีดังนั้นเขาต้องเหนือกว่าโสดาบันพบภูมิที่เขาเหนือกว่าแล้วเหลืออยู่ขวางกั้นก่อนจะถึงความไม่มีกามก็คือเทวดากรรมภพดังนั้นงานของสกาธาคามีคือทําลายกามอันเป็นทิย กามันเป็นทิพย์ถ้าเป็นสกทา,าคามีในมนุษย์คืออะไรคือการทําลายความคิดความคิดในทางกามขึ้นมาปุ๊บทิ้งทิ้ง,ท,งทิ้งตลอดพวกนี้สกทา,าคามีเดินทิ้งความคิดละนะอ่าเป็นอย่างนี้จากนั้นก็เป็นอนาคามีคือพอสิ้นการพว้เนี่ยการมโยคะวิสังยุโตพว้จะเป็นอนาคามีแล้วก็สุดท้ายคืออาหันนะอืนี่เราก็อันนี้เป็นพระสูตรที่เกี่ยวข้อง ที่สกทา,าคามีไปไม่ได้กับพบที่ไปได้แล้วก็ชั้นต่างๆนะอันนี้เราจะได้รับแจกวันนี้นำไปศึกษาแล้วก็เผยแผร่ประกอบกับหนังสือที่เราได้รับไปปีที่แล้วได้ส่วนพังจิตมโนวิญญาณถูกต้องเหมือนเดิมแต่เราจะเพิ่มข้อมูลเข้าไปให้แน่นขึ้นจะเห็นว่าข้อมูลยิ่งเจอยิ่งแน่นและก็จะสอดรับไม่มีการขัดแย้งกันนะ อันนี้มีสองหน้านะมีสองหน้านะ,นะอันนี้จะเป็นระบบสังสารวัตทั้งระบบอันนี้ใช้ประมาณ30กว่าพระสูตรในการเชื่อมโยงกันดึงคีย์เวิร์ดมาอันนี้เป็นระบบที่อสังคตาธาตุหรืออสังคตะเป็นธาตุเดิมที่พวกเราทุกคนเป็นแต่นั้นความเป็นตัวตนของเราเนี่ยเวียนว่ายในสังสารวัตรเนี่ยการมาพบรูปประพบรูปประพบเนี่ยนะ คราวนี้โชคดีได้ปเป็นมนุษย์กันซึ่งเกิดได้ยากมากก็ยึดถือเป็นตัวตนได้แค่ร้อยกว่าปีพวกเราก็ต้องตายตายไปเสร็จปุ๊บสัตว์ยึดมโนจิตมโนวิญญาณเป็นหลักสัตว์ก็จะยึดมโนดวงใหม่มโนดวงใหม่จะมีอาการเหมือนแสงที่พระเจ้าตรัสสุริเยที่ส่องเข้าไปทางเลือนนะของชาวบ้านปุ๊บก,ก็จะมีอาการโน้มไปกระทบกับฉากคืออารมณ์ เกิดเป็นวิญญาณกิริยาที่รู้แจ้งวิญญาณปรากฏคือจิตเกิดจิตผูกติดกับอารมณ์นะสร้างพบสร้างอัตภาพขึ้นมาดังนั้นถ้าเป็นการเกิดใหม่ตรงนี้จิตสุดท้ายเราเกาะอารมณ์ใดสัตว์จะยังอัตภาพให้เป็นไปตามอารมณ์นั้นต่อไปอันเป็นอัต,อตภาพที่มีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดีดังนั้นพระเจ้าจึงให้เราระวังความคิดให้มากถ้าคิดอกุศลปุ๊บนี่บระพระเจ้าบอกรีบทิ้งให้ไวที่สุด เหมือนไฟกำลังลุกไหม้พ่งเสื้อผ้าเรานะอันนี้ดังนั้นเราก็จะทราบวิธีในการที่จะใช้ชีวิตของเราเพื่อให้ได้คติที่ดีจนสุดท้ายเนี่ยปรินิพานนะอังนั้นงานงานที่จะเป็นอริบุคคลเนี่ยเป็นช้อยเลือกไม่ได้ล้วเน้นว่าต้องทำชาตินี้ต้องเป็นอริบุคคลให้ได้ เหตุผลเพราะถ้าไม่ได้เนี่ยผู้เจ้ายืนยันว่าเราต้องไปเกิดในทุกติอีกแน่นอนถ้าใครยังไม่ได้อริบุคลหรือมีข้อธรรมคุณสมบัติที่เพียงพอต่อการบรรลุธรรมในภพหน้านะถ้ายัางไม่ได้เนี่ยต้องไปวนในสามคติข้างล่างอีกคือนรกํำเดจยร์ชารเปลววิสัยซึ่งมีปริมาณสูงมากนะคือเท่าดินมหาปตพีผู้ที่รอดเนี่ยมีเพียงแค่เศษดินปลายเล็บ แล้วก็พระเจ้าเราพูดผิดไม่ได้ด้วยพระเจ้าเราพูดหลุดออกจากปากแล้วเนี่ยตรงจริงตลอดการเป็นอากาลิโกนะนี่เรื่องจิตมโนวิญญาณผังเดิมยังใช้ได้อยู่นะแต่ผังใหม่นี้จะเพิ่มข้อมูลให้แน่นขึ้นนะจากนั้นก็เป็นผังอนาคามีเหมือนเดิมเพียงแต่พับแล้วก็ผังภพภูมิเหมือนเดิมนะเพียงแต่เราพับนะทำเป็นแผ่นพับเพื่อให้อ่า อาสาสมัครรัตนะหนั้นทำงานได้ง่ายขึ้นนะความเป็นรัตนะหก็คือแก้วหประการที่หาได้ยากในโลกคือคนที่เผยแผ่คำตถาคตพระองค์บอกรัตนะห้นะหนึ่งตถาคตอรันตัสสัมมาสัมพุทธะเป็นรัตนะห้สองผู้ที่ประกาศคำตถาคตหรือผู้ที่แสดงธรรมวินัยอันตถาคตประกาศไว้ดีแล้ว สามผู้ที่ประพฤติธ,ธรรมสมควรแก่ทำรรสี่ผู้ที่รู้แจ้งในคําของตถาคตห้าผู้มีความกตันยูกะตะเวทนะีห้าบุคคลนี้เป็นแก้วห้าประการที่หาได้ยากในโลกนะและนอกจากนั้นคนที่ประกาศคําตถาคตหรือแสดงธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้ดีแล้วย,ยังจัดเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลกสามพวกคือหนึ่งพระพุทธเจ้าสองผู้ที่ประกาศคําตถาคตสามผู้ที่ มีความกระตันยูกระตะเวทีนะคนที่จะกระตันยูคือรู้คุณคนและกะตะเวทีคือตอบแทนคุณคนเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าหาได้ยากในโลกเลือเกินน,นั้นภูมิของคนกระตันยูเป็นภูมิของสัพบ,บุรุษและเป็นสุขติภูมินะคนที่มีความกระตันยูจะไปสู่สุขติฟังกี่ทีก็ยังไม่เบื่อ ถ้าผู้เก่าเราก็จะเป็นเรื่องซ้ำๆแต่คำพู้เจ้าเนี่ยฟังซ้ำได้และผู้เจ้าให้ฟังซ้ำจะได้แง่มุลที่ลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้นไปเรื่อยๆและถ้าเราเคยเสพครบเราจะรู้สึกว่าแปลกว่าคำพร้เจ้าเนี่ยยิ่งอ่านยิ่งยิ่งชอบยิ่งประทับใจแล้วยิ่งได้ข้อมูลที่ลึกดังนั้นจะเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยติดนะติดที่จะอ่านแล้วก็ฟังแต่คำผู้รธเจ้าแล้วก็อาน,นิสง อย่างที่หลายๆคนได้ประจักษ์วันนี้นับน่าจะนับว่าเป็นเป็นหลายร้อยแล้วก็อาจจะหลักพันที่ได้ผลจากความเป็นอากาลิโกในคำของพระศาสดาคือในช่วงมรณากาเลถ้าผู้ใดได้ฟังคำของพระองค์สังโยชนห้เบื้องต่ำจะสิน้นนสังโยน์ห้เบื้องต่ำสิ้นแล้วได้อะไร พระผู้มีพระภาพบอกว่าคติเขาจะมีเจ็ดแบบเรียกว่าปุริสคติเจ็ดปุริสคติเจ็ดเนี่ยหกแบบปรินิพานปรินิพานเฉือนเวลากันนิดนิดหน่อยหน่อยพวกแรกเรียกอันตราปรินิพายีพวกสองเรียกอุป,ปหัจจะปรินิพายีพวกสามเรียกว่าอสังคาระปรินิพายีพวกสี่คือสสังคาระปรินิพายีพวกต่อมาคืออุทังโสโตโอคณิตาคามีแย่ที่สุดอินทรีย์อ่อนที่สุดคือไปเกิดในสุทาวาส ชั้นที่ห้าสุทาวาสภบเนี่ยเป็นภพ,พที่ไม่มีปุถุชนไปเกิดจะมีแต่อาลีบุคคลเท่านั้นนะดังนั้นจะไปเกิดในชั้นที่ห้าคือชั้นสุทาวาสเป็นชั้นที่สัง่งโยธาเบื้องต่าสิ้นนะบาลีใช้คำว,ว่าปัญจน,นางโอรัมพาขิยานางสัญโยชนานางปริขยาห้าเบื้องต่ำสังโย์สิ้นตรงๆเลยนะอันนี้ก็คือ ผลใหญ่อนิสงส์ใหญ่ที่พวกเราจะได้รับจากการเสพคบคำของาศาสดาเราเองนะนั้นไม่ใช่คำของใครในหนังสือซีดีเราจะไม่นำคำของใครนอกจากของพระาศาสดาแล้วเราก็มีไทม์ไลน์ให้ข้างหลังหนังสือว่าที่มาที่ไปของคำในหนังสือเนี่ยมาจากไหนถอยไปจนถึงยุคพระเจ้าโศกมหาราชนะเราจะมีประวัติศาสตร์ ที่เป็นข้อมูลจริงณปัจจุบันนี้นะถ่ายรูไปไว้ให้ดูเสร็จนะ,ะแล้วก็จะ,ะบรรจุลำดับการสืบทอดพุทธวิชนะเนี่ยเข้าอยู่ในด้านหลังหนังสือด้วยว่าทุกเล่มเลยอ่าทุกเล่มจะมีให้ทุกเล่มแล้วก็จะมีความสำคัญในคำพระศาสดาว่าสิบเหตุผลนะที่ผู้เจ้าทรงบอกไว้ว่าเออทำไมต้องฟังคำพระองค์นะอ่า การหลุดพ้นเนี่ยต้องฟังคําพร่องอย่างไรนะอันนั้นก็ใช้ได้ดีในการที่จะไปเผยแพร่นะะในการไปเผยแพร่นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้ที่เผยแพร่ก็ให้พิจารณาดูกาละอันควรนะตามกําลังนะตถาคตเป็นเพียงผู้บอกเราก็มีหน้าที่บอกเท่านั้นบอกบอกบอกไปเรื่อยๆนะนะให้เขาได้สดับให้เขาได้ยินได้ฟังตามในสื่อออนไลน์ตรงนี้ ประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่างนะกระถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียรศีลส,สมาธิปัญญาวิมุตมติยานทัศนะเป็นธรรมะเครื่องขูดเก่ากิเลสนะจะทำให้เราขูดเก่ากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามแลนะพระองค์ได้ตรัสไว้แล้วว่าทำ มัก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายทําวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเราเราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ